พร้อมเปย์ เกรทวรินทรยินดี อเล็กซ์เจนนี่ วิวาหวานลั่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกมาปุ๊บทองไปปั๊บอีกหนึ่งคู่ที่พระเอกหนุ่ม เกรทวรินทรต้องใช้แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกมาปุ๊บทองไปปั๊บหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งจะไปร่วมยินดีกับคู่ของ เจมส์จิรายุและโฟมเบญจมาศพร้อมกับอวยพรและลั่นแฮชแท็กดังกล่าวไปหยกหยกล่าสุดวันที่ 16 มกราคม 2568 หนุ่มเกรทก็ได้มาร่วมยินดีกับน้องชายอีกหนึ่งคนอย่างอเล็กซ์เรนเดลและเจนนี่แฟนสาวนอกวงการพร้อมกับได้รับหน้าที่จากฝั่งเจ้าบ่าวให้แจกซองโดยงานนี้เกรทวรินทรก็ได้โพสต์ภาพยินดีกับอเล็กซ์เจนนี่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเผยข้อความอวยพรทั้งคู่ว่า และแล้ววันนี้น้องรักอีกคนก็แต่งงานจ้า แฮปปี้มากๆนะเรนเดลน้องเจนนี่ขอบคุณที่ให้เกียรติพี่กับพี่กิจเป็นคนแจกซองนะครับ ถึงพี่จะโอนไวแต่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทำหน้าที่นี้ขอให้อเล็กซ์กับน้องเจนนี่มีความสุขมากๆนะน้องเจอเรื่องราวดีๆร่วมกันอีกเยอะๆนะอะไรที่มีเป้าหมายด้วยกัน พี่ขอให้เป็นไปตามที่หวังไว้ทุกอย่างครับพี่เหมือนเดิมเสมอพูดไปแล้วเนอะรู้กันและเช่นเคยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกมาปุ๊บทองไปปั๊บเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไหนใครจะแต่งอีกไหมท่ามกลางเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีพร้อมกับแซวความสายเปย์ของลูกร้านทองอย่างหนุ่มเกรทกันอย่างคับคั่งวรินทร์ปัญหาการเกิดเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2528 ที่โรงพยาบาลหล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ชื่อเกิด ชูเกียรติปัญหา ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นวรินทร์นามสกุลปัญหาการ โดยครอบครัวก็เปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็นปัญหาการทั้งครอบครัว เป็นบุตรชายของพลตำรวจเอกชยชัยปัญหาการและชื่นทิตาปัญหาการหรือเจ๊กุ้งเจ้าของกิจการร้านทองเป็นพี่ชายคนโตในครอบครัวมีน้องสาวหนึ่งคนและน้องชายหนึ่งคนคือชยพลปัญหาการ ชื่อเดิมวานิชปัญหา เป็นนักร้องชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากการเป็นผู้เข้าแข่งขันบนเวที KPN Award ครั้งที่ 22 และได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย วรินทร์จบการศึกษามัธยมศึกษาที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรี เป็นโรงเรียนประจำเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ ที่มีคุณลุงเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นั่น เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรม ปัจจุบันชื่อวิทยาลัย การออกแบบสาขาออกแบบภายในมหาวิทยาลัยรังสิต ตอนเรียนอยู่ชั้นปี 2 รุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยชักชวนไปทดสอบการแสดงหนังเรื่องหมากเตะรีเทิร์นส์ขณะที่เขากำลังเล่นฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬาที่ชื่นชอบและเป็นหัวหน้าทีมฟุตบอลสตาร์ไรเดอร์จนถึงปัจจุบัน แต่ไม่ได้แสดงหนังหมากเตะในตอนนั้นวรินทร์เข้าสู่วงการบันเทิงจากการร่วมในโครงการตามหาเจเด็ดพอจบโครงการก็ได้มีผลงานโฆษณาคิวเพรส หลังจากนั้นถ่ายโฆษณาบางกอกแอร์เวย์และ KTC จากนั้นเข้าร่วมโครงการกายชาเลนจ์ทำให้เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจึงมีผลงานแสดงละครเรื่องแรกคือคุณกระบือสื่อรักแต่ละครเรื่องนี้ไม่ได้ออกอากาศทางโทรทัศน์แต่สามารถรับชมได้ทาง CH3 Plus ละครเรื่องแรกที่ได้ออกอากาศทางโทรทัศน์คือเรื่องรักเธอยอดรักโดยเรื่องนี้เขารับบทร้ายจากนั้นก็มีผลงานละครตามมาอีกหลายเรื่อง เขายังเคยได้รับตำแหน่งผู้ชายสุขภาพดีในปี 2007 จากนิตยสาร Men's Health Thailand